ไป
สบายดีสวัสดีเด้อ เอฟ ซี ท่านผู้ชม ทั้งผู้เก่าและก็ผู้ใหม่เด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพง เนาะ ที่คอยติดตามให้กำลังใจบ่าวลาวพาเพลินเนาะ สิพา อ่านางลอยเพิ่น ไปดูที่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ที่เก่ากับที่ใหม่เนาะอันนี้สิเป็นที่เก่าอันนี้ที่ใหม่พี่น้องเอ้ยใกล้ๆกันนี่แหละ เนาะจะไปถามความรู้สึกนางลอยเพิ่น ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังในที่ อ่าเก่านี่นะที่มาบุกเบิกไว้นี่นะ วางแผนครอบครัวยังไว้แล้วบ่กับผัวหั่นนะ เนาะสิเฮ็ดจังใด วางแผนวางอนาคตกันไว้จังใด สิมาปลูกมาพังหยังอยู่นี้ สิมาเฮ็ดสวนครัวบ่ หรือสิเฮ็ดไร่นาบ่
จ้าแล้วบ่ ไปยัง
อ๋อตัวน้ำพี่น้องเอ้ยอีเลดเปดปาด เปปาดเปปาดแท้นี่
บวม จะสิขวมไม่ใช่
มันมีบอลข่าวบ่ซุมเจ้าฮะ
บ่
แบะไผอันนั้น
รอดเขา
จักแล้ว
อันได้รอด
แน่แน่แน่รอดแน่แน่รอดแน่
เออนี่นี่รอดนี่ว่าซั่น
อืม
เพราะว่า
บอกแม่เพิ่น อันนี้ตีเขี่ยมาเดียว
อืม
คือดูค่ะ
เป็นตา เสียดายเงินพี่น้องเอ้ยมาบุกเบิกที่ตรงนี้เนาะ
มันเป็นแล้วหัวสังขาย
เฮ็ดหยังอันนี้นะ
ได้อันหมอปูหัวจังไข่นะ
หยังอันนี้ซุปหยังอันนี้
ซุปหัวจังไข่
หัวสังขาย
ปลูกเพื่อเชียงไข่
โอ้
โด
ยเพิ่นอืบไว้ฮะนะ
อื ม
พี่น้อง
นี่มันเป็น
นั่นนี่ติ
มันออกเลย
จะคือซองเบิ่งคักแท้
จอมมันเกิดหรือยัง
ช่องเบิ่งหัวสังขาย
ในใส่
อืมให้เดี
นี่เด้
ยอดเดียว
โอ้ย
คุณ
นางลอยปลูกหัวจังไข่
ปลูกเชียงไข่ก็อื้อไว้ ตาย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 
เห็นบ่พี่น้อง จนเลี้ยวไปอยากเห็นหัวจังไข่นางลอย
สำพอมันจังบ่ขึ้น
มันยังจะคือว่าปลูกไปปลูกมันบวมเนี่ย
เอาออกแล้วแล้วสิอื้อมันไว้เฮ็ดหยัง
ยันงัวกินยันแบะกิน
ยานเวกิน
กินอยู่แล้ว อันบอก
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ที่นางลอย
ว่านางสีเห็ดหยัง
เดี๋ยวมานางลอย
บด บดเงินนั้นบุกเบิกนี่ก็แพงได้พี่น้องเอ้ย
อื
หมื่นสอง
ม อ่าถามบ่าวลาวสิถามความคิดเจ้าสิเฮ็ดหยังนางลอย
ไปนั่งอยู่ห่มพุ่นนะ เป็นมาทานเด็ด
เจ้าสิเฮ็ดหยัง
นี่เลย
แม่นเจ้าสิปลูกหยังเฮ็ดหยังกองพื้นจะบ่อันนี้
บ่อเลยของแม่นุกเด้
อ้าว
เรียกว่าของจัด
นี่คอยที่เห็ดนี่
เจ้าสิเฮ็ดหยัง
คอย
เห็นยัง
เดี๋ยวปลูก บักพริก
เดี๋ยวปลูกบักพริก
ดู อืมปลูกมันก็ได้
เห็ดปลูกบักพริกต้องเห็ดหัวได้
ก็
เห็ดหัว
เห็ดหัวแล้วก็ปลูก
โดที่เห็ด
ปลูกหมากพริก
ดินนั่นแหละ
เจ้า จะชนะไม่ใช่ฮดจะหาฮดบอก
นางอยากปลูกหมักพริก <coughs> ปลูกหมักพริกมันก็งามแล้วดิดินแบบนี้ นี่แหละ รถมันล่มตอนนั้นก็อยู่นี่แหละสองคันนี่ดึงกันอยู่
วางนี้
มามาพี่
แล้วก็เฮ็ดหัวเพิ่นวะ ความคิดของเพิ่น
เกือบกับบ่ใส่
เกิบมีได้พี่น้องไว้ทั้งแม่ทั้งลูกค่ะบ่อยากใส่เอง
เขาอยากปลูก
ไป
มักแบบ
เลยนี่นี่
ปะตีน
นี่งาม
ปลูกกระเห็ดหัวได้กันอย่างสิยัง
เห็ดหัว
คุณนับไปบางกลุ่ม
เห็ดหัวแล้ว
โดยเห็ดหัวเอา
เห็ดมา ประกาศ ผักหอม
อากาศก็หอม
ได้
เห็ดตอนนี้มันกับบ่ได้หดน้ำดอก เพราะว่าหน้าฝนเด้พี่น้องเอ้ย พี่มาต้นหั่งพี่มาต้นหั่งต้นมีพี่มา ตะกี้คือว่าซี่อยู่นี้อยากมาอยู่ในนี้อืม
โอ้โห
อืม จำได้อยู่บ่ว่าเจ้าของอยากมาอยู่ในนี้นะ
จำได้แต่ถ้าขอได้ทีใหม่เขาไปอยู่แล้วบอก
นี่นะพี่น้องเอ้ย นี่มันเป็นดินนั่น ดินหินแห่ได้พี่น้อง ดินหมักหิน
ว่าว่าดีดีมันดีนะมันก็งามอยู่
พูดไปยืนอยู่พูนนางลอยไปอยู่
เอออยู่ห่มเนี่ย
เฮ็ดกะสิออกมาจากแถวนี่เนาะ
มาจากแล้ว
ซุมเจ้าไป หาเฮ็ดในไสใส่
ขอบ่ได้ไปหาเท่านี้แล้ว
นี่นั่งนี่แหละ
ยังไม่ได้ไปบ่
ยังบ่ได้ไป
หาเด้ว่าพื้นเฮ็ดเนี่ยเด้เพิ่นเพ่งเห็นเฮ็ดเนี่ย
เดี๋ยวให้มานั่งพี่
เฮ็ดเฮ็ดบด เออนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวลาวว่า คัดสิเฮ็ดให้หน้าก็ เฮ็ดเอาทางนั้นก็ได้ ป่านเอาไห้หนึ่ง
เขาสิเฮ็ดนายำนา
ป่านเอาไห้หนึ่ง
ยำนาเสียหน้า
โดย
ยำแรงที่เห็นนั่นก็ปลูกพริก
ปลูกพริกนี่
เมื่อยอยู่บ่ตอนนี้เมื่อยอยู่ ฮ้อนอยู่บ่
ฮ้อน
อ๋อฮ้อน
ปลูกพริก
เล่
นางลอยพี่น้องเอ้ย ชีวิต ลูกสองแต่จริงนะนางมีลูกสามคนแล้ว เสียผู้หนึ่ง นางลงนางลงก็นางลง
เสีย เสียผู้ชาย
เสียผู้ชาย ตุยผู้หนึ่ง
เจ้าก็เห็ดเป็นอยู่บ่นา
ไป
เจ้านะ
นี่นี่
แม่นแต่เห็ดนาจะเห็ดเป็นอยู่
เป็น
เป็นบ่
โดย
เคยเห็ดอยู่บ่
เอาผัวคอยพาเฮ็ดเฮ็ด
หัวพาเห็ดกะเห็ด
โดยไม่ได้พาได้คอยเฮ็ด เฮ็ดก็ได้
เอาก็เห็ดนี่แหละเฮ้ย
พาเฮ็ดแล้ว
บ่เห็ดเจ้าสิอันยังเลี้ยงลูก
ต่อไปบ่าวลาวบ่ได้เข้ามาหาอีกได้
โดย โดย
แล้วเฮือนนี่มิ
เฮือนซ่านแล้วแล้วก็บ่ได้อันนั้นได้บัดนี้เจ้าแบบเจ้าต้องช่วยเหลือตัวเองได้บัดนี้
โดย
บอกผัวจะเด้อ
โดย
แล้วเฮือนนี่พวกบ่าวลาวบ่ได้เข้ามาหาได้บาดนี่สุเจ้ามีแต่
ผู้ใหญ่ก็สิบ่ได้ซอยตลอดได้
โดย
แบบซอยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านแล้วเพิ่นก็อันนั้นให้เจ้าเจ้าอัน ดำเนินชีวิตเองบัดนี้
โดย
ว่าเจ้าสิ
หาเลี้ยง
เช็คเด้อ
เฮ็ดหยัง
เจ้าของ
เช็คเด้อ
หาเลี้ยงเจ้าของให้ได้เด้อ
ได้
แต่ว่าผัวสิปล่อยให้กินหมักพริกกูมือกูมืออีบ่จัก
กินเกลือ
หมักพริกกับเกลือน่ะ
คือเมื่อก่อน จำได้บ่
จำได้
สิกลับมาในสภาพเก่าอีกบ่จัก เข้ามาหาบัดสิโอ้ยโอ้ยบ่ไหวแล้วบัดสิว่า ข่อยเมื่อยบัดสิว่าอีกแหละ
อยู่เตียงอยู่เตียง บ่จ้อย
มาจ่อยตามมาบ่
ตามมาแล้ว
โอ้ย หลายคนก็ว่าให้เฮ็ดทั่วเฮ็ดสวนนั่นแหละแต่ว่าต้องมี ลวดน้ำมีตะนงตะนางให้นาง ได้พี่น้องเอ้ยมีก็บ่มีเงินนั่นแหละ มีเงินซื้อเด้อลวดตะนงตะนางก็ได้
น้ำมักจงมักจับ
บ่น้ำมักจับบ่ใส่ก็ได้ ใส่ตะนางลวดเอา
อ้าว กันใส่ตันไข่ใส่น้ำจับกับใส่ตะนางใส่ตะนางกับใส่น้ำจับ
น้ำมักจับมันสิไปกันแบะได้บ่ มันต้องเป็นตะนางลวด นะ บ่แม่นแบะพ่อใหญ่นุชบ่
และอัน เอฟซี
อืมแม่นแล้ววะ
มีเอฟซีบางท่านเพิ่นก็บอกว่า เพื่อนนางร้อยน่ะสิเฮ็ดอลีบ่หรือว่าเป็นแค่คอนเทนต์คือบ่เห็นไปเห็นมาเพิ่นว่าสิยกอลีบ่ว่าซั่น
โดย คอยไปแล้ววะ
คอยไป
<laughs> เอาเจ้าเอาแล้ว มันเบ็ดบุญก่อนตั้งสิตั้งตั้งขึ้น
โดย ก็แม่นแหละ
หรือว่าพากันเฮ็ดเล่นซื่อๆว่าซั่นคอนเทนต์อ้าว
บ่ บ่ได้เฮ็ดดินเด้
ว่าไปอีกเนาะ
เฮ็ดเล่นเนี่ยได้เฮ็ดอีหลีนี่แหละบ่แม่นเล่นของคนน้อย
โดย
เนาะนางลอย
เว้าไป
โดย
บัดสิเฮ็ดเล่นเนี่ยได้อีกเบิ่งในกลัวซื้อใหม่มา ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซอยมาเบิดเท่าใดแล้วบัดสิมาว่าเฮ็ดเล่น
เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็คิดว่าเป็นคอนเทนต์อีก
โดย
โอ้ย เงิดหลาย เอฟ ซี บางคนนี่ก็ได้ แล้วแต่สิเว้าไป เนาะบุญเพ็ง บุญเพ็งเอ้ย เบิดแล้วบ่เฮาในหัวน่ะ
อันนี้หมดแล้ว บ่ได้จ้ะ
เบิดแล้วบ่บ่หลายเออ
โดย
บุญเพ็งไปกินหมักเบนบ่
จักว่ามาอยู่จักว่ามาอยู่นำแม่บ่แล้วบ่จัก
บ่ยาก
เฮานั่นเจ้าคือเกางอกหยอกหยอกลูกบ่ได้เกาฮะ
ขออันนี้บ่เห็นนะบ่เห็น
บ่เห็นบ่เห็นแต่ลูกมัน
บ่ได้หา ได้ที่ลูกมัน ลูกน้อย
มันกำลังสิบ่เด้ใจสิฮอดวันศิลเลย
ๆโดย
เจ้าหน่อยฮอดวันศิลเจ้าแห้งนอนเกางอกงอกนอนก็จะไปรับพุ่นแหละ
โดย
เอาซองมาขีด
ที่
เจ้ากินเฮาแล้วขีดแล้วก็เอาอันทงยางนะอันนั้น
อันเด เดจับขี้ดินแล้วมาเกาหัวเจ้าของ ปูนขี้ดินเต็มหัวเลย
หน้าก็สิเห็ดมะพริกก็สิปลูกปลูกเป็นอยู่บ่นางร้อยมะพริกนะ
เป็น
เจ้าเคยปลูกอยู่บ่
อือเคยปลูก
เคยปลูกกินแบบนี้ปลูกผักปลูกหยังเจ้าเคยปลูกอยู่บ่
เคย
ปลูกอยู่ไส
อยู่นี่ก็ได้นะเฮ็ดหัว
อืม
อยู่นี่ก็ได้
โอ้ยท้องห้องไหนหิวข้าวแล้ว
อยากเข้าแล้วบ่ได้กินข้าว
อืม <coughs> อยากเข้าแล้วท้องห้องนะ ท้องนางลอยบ่จังห้องจุกจิกจุกจิกอยู่
บ่อยากมาอยู่แล้วบ่อยู่นี่นะ
ไผ
มันยังบ่ได้อยู่
บ่อยากมาอยู่แล้ว
ได้เฮ็ดนาเลยนี่
พอเห็นหน้า
โดยเฮ็ดนาแล้ว ค่อยสิเฮ็ด เฮ็ดนาแล้วก็ บ่มีรถไถอีกสิขุดเอาบ่
ขุดโลดแหล้วเฮ้ย
รถไถก็บ่มี
ว่ามีปานสิไทยเป็นนี่
เพื่อข้อยเป็นข้อยสิเป็นบ่ไถนา
ขุดเอา
มันบ่หลายบ่
มันบ่หลายหาใดพากันขุดเอาโลด เด้อ
โดย
บอกผัวจันน่ะ ขุดเอาโลด พออีบุญเพ่งเอ้ยว่าสิ เบิ่งแขนขาจะกระบักใหญ่ๆหนึ่งว่าสิกล้ามเป็นมัดๆน่ะขุดเอาโลดเท้าว่าสิ
สิเตียงก็เตะล่ะ
ชีวิตพวกเขาน่ะเฮ็ดนากะ ขุดเอาเบิดนั่นแหละเอ้ยน้องเขาน่ะพี่น้องเอ้ย เอ้ยน้องนางลอยน่ะ
เอื้อน้อง เอื้อน้องข้อยคือกันหั้นแหละบ่มี
ของบ่มีมาแต่พ่อแต่แม่แลลูกเต้าก็ บ่มีมานำแบบเขาเจ้าบ่ได้ร่ำได้เรียนนั่นแหละบ่มีการพัฒนาเจ้าของหั้นนะพี่น้องมันก็เลยแบบ มีแต่ เอ่อใช้ชีวิต
อยู่จุดเก่า
ฝากฝังไว้แต่กับความทุกข์ความจนอยู่หั้นนะเอาง่ายๆซะ แบบ เขาบ่คิดนะแบบสมองบ่ก้าวหน้าหั้นแหละเอาง่ายๆคนบ่ได้ร่ำได้เรียนแหละความคิดเฮานี่แบบ บ่อยากได้บ่อยากเฮ็ด อยากอยู่ส่ำเจ้าของมี มีแล้วก็กิน บ่มีแล้วก็อด
โอ้โตละ
แบบนั้นนะเขา ยันเป็นแบบนั้นนะในความคิดของเขา
จะบอกไป พี่ได้ปะ
พี่มักเบนอยู่ทางนี้พี่จะสิไปทางทางไหน
นี่เด้
ใช่
นี่เด้
เออน้ำร้อนจะก็กินอยู่บ่
บอกเขาบ่ได้กิน
แม้มันหล่นที่เบิดแล้วบ่แม้มันห่วงแล้วบ่ อย่ามันสุกมันห่วงทิ่มแล้วมันแต่หึงนะ
นี่อยู่อ่ะเราจะขนมมุกเอ้ยละอ่ะ
อย่ามันเบิดแล้ว อย่ากินหมักเบน
บุญเพ่ง แบะไปสามตัวนี่บุญเพ่งไปจับเอาไหม
เบมีอนุด
ไปจับมาดูหาแบะสามตัวนี่
เออเรามีแบะบ่
นี่
โอ้แบะก็มีเนาะ
นี่แบะสามตัวนี่ไปจับมาดูจะไปอยากได้บ่ บ่อยากเลี้ยงแบะบ่
ปลูกหยังก็บ่ยั่งดอกคันมีแบนะ คันบ่เฮ็ดหัวดีๆนะ
อะคือ
คันหัวน้ำมักจับมันก็บ่อยู่เนี่ยมันก็เข้ามากินแล้วแหละ สำใดสำหนึ่งบ่ได้อยู่เด้อพี่น้องแบ เนาะน้องลอย
โดย
เจ้าก็อยากเลี้ยงอยู่บ่แบ
อยากเลี้ยงแหละ บ่มีสิทธิ์ได้
อยากเลี้ยงอีก
อยากเลี้ยงอีก <laughs> โดย
แม่ก็อยากเลี้ยง
เออ
เจ้าสิไปเลี้ยงมัน
มันสิบ่
เจ้าสิ
จ่อยคือไผใหญ่นี่บ่แบะก็ดีขนาดหมาก็ยังส่ำนั่นเลย
โอ้ยแม่มันบ่จ่อยเลยมันไปกินหญ้า
มันไปกินหญ้าเนาะ
มันสิจ่อยบ่
ย้านว่าเจ้าบ่พามันไปหากินหญ้ากินหยุมันก็จ่อยแหละเนาะ
เจ้าผูกไว้มันก็จ่อยคือกันได้
มันบ่ได้จ่อยเลย
เจ้าบ่เลี้ยงมัน คืออัน
ก็เรียกปากค่ะ
มาคือกันมาจะเกลือเขามันอยู่บ่แต่ละมื้อ
เคยคือ
แอจิเหี่ยว <laughs> เหี่ยวโลดโอ้ยบัดสิอายแน่บ่อาย
จะคลองฮะ
เอฟ ซีแห่งว่า มาน่ะจอยบ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่ว่าซั่นนั่งร้อยเกลือข้าวมาอยู่บ่
เลย มากินแต่ละมือแต่ละมือ มันกินข้าวเลยยังจ่อยยังจ่อย
มันกินมื้อละจักคาบมาน่ะ
ซ้ำหา
สามพุ่นน่ะ
โดยกินข้าวหลายมา
โอ้
กินข้าว ก็นำตุยแล้ว
มากินข้าวมื้อละสามคาบพุ่นใด
นางเกลือมันอยู่
อืม
แต่ว่ามันจอยมาแต่ตอนเผื่อมันสิอ้วนได้คือกับคนนี่แหละผู้เจ้ากะ
โดย
ตอนนั้นก็บ่ได้เกลือหั่นแหละ
ก็เละ
เห็นบักเบนบ่
พอ เจ้าของก็สิบ่มีกินแล้วนะน้องลอย
โดย
มาบ่จักสิเอาหยังใส่มาเกลือมัน
โดย
อยากปลูกแต่มักพริกนะบ่
แล้วปลูกบัดผักกาด บัดนี้ผักหอม
ผักหอมหยัง
ผักหอมกินนะลูก
โอ้ ผักหอมเปาะนะบ่
โดย บัดผักกาด บักพริก พอได้ เธอ ไปปลูกอยู่
โอ้ยอย่าไปได้นะมันไกล
ไปปลูกอยู่ อยู่หันก็ได้
อยู่ไส
อยู่เขาอยู่หัน
อยู่คือเดินเทือนดวงกอกนะบ่
ดู มันมีน้ำ
ก็ได้ได้ขันจะดู
ดุนะเขาสิปลูกแห่งไหน ยันบ่ได้บัดผักกาด
อย่าไปได้ในผักกาด
ดูยันบ่ได้ตอนนั้น
ได้ขันจะสิปลูก
เขาอยากได้เขาอยากได้บักพริกนี่
ขันจะสิเฮ็ดได้
เฮ็ดได้ตอนนั้น
เจ้าก็ต้องลงมือเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังซะก่อน
โดย
อาจจะไปปลูกเจ้าบ่เฮ็ดหัวเจ้าก็
ให้มันเร็วก่อน
งัวแบะก็กินเบิดแล้วแหละ
ให้มันเร็ว
เออ
ให้มันเร็วตัวนี้ก่อน
ให้มันแล้ว
ตัดพืชนี่
ตัวใด เออ
ให้มันเร็วตัวนั้นก่อน
นั่นแหละเจ้าเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังเรียบร้อยก่อนเขาสิซื้อมาให้เจ้า
โดย เจ้าเหรอพ่อไปอยู่เปียกไงเหรอพ่อ
เพราะว่าอัน ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็อยากให้เจ้าปลูกผักปลูกหยังกินเอง
บ่ โด
ให้รู้จักไอ้ ปลูกเอง
ไปไหนไปไหน
ปลูกกินแบบนี้ สิบ่ได้ซื้อ เห็นเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ค่อยใส่ผัก เพิ่นก็อยากให้เจ้าปลูกกิน แม่นบ่
แม่น
เจ้าบ่บ่มักใส่ผักหรือว่าแบบผักบ่มี
บ่มี
ผักบ่มีเนาะ
บ่กิน
บ่
บ่มักกินผักว่าโลดอย่าว่าบ่มี
เอาบ่มีเลย
มักเพิ่นว่าเพิ่นจะปลูกมักผักกาด จะปลูกผักหอมว่าซั่น
ไปได้โอ้ยไปชื่อเตียงพัวอะไรกันกันนะ
เอออยากปลูกผักกาดอยากปลูกผักหอม
โด
มักพริก
อยากปลูกหมักพริก
ให้แล้วสิ้นพื้นนี่แล้วก่อน
ปลูกพริก ให้มันเร็วพื้นก่อน
โอ
จังสิลงมือ้เพิ่นว่า บอกว่าคันสีปลูกแล้วให้เฮ็ดหัวเฮ็ดหัวแล้วสิซื้อมาให้ในผัก
นางร้อยนี่มักปลูกซะเนาะอยากปลูกพืชปลูกผักอยู่ซะ
โดยแม่นุชเคยปลูกกันฮะแล้ว
อ่า
เห็ดหัวเลยแม่นุช
อืม เจ้าก็เห็ดเอาเห็ดเป็นอยู่บ่หัว
หัว
หัว
ผู้คอยเห็ดก็เป็น
อ่ะหัวเถอะ
คอยเป็นคือกันนะแหละ <laughs> คอยก็เป็น
เจ้าก็เป็น หรือบ่เป็น
เป็น
เป็นแล้วก็เจ้าเฮ็ดเฮ็ดให้ข่อยเบิ่งแล้วข่อยสิซื้อมาให้
เป็นแหละสำเห็นหัวเนาะ
โด ตัดพื้นให้มันเร็วก่อน
อีกจังมือสิแล้วตัดพื้นนี่
ตัดพื้นนะ
คิดว่าจังมืออีกจังสิแล้ว
มืออื่นเร็วแล้ววะ
มือแล้ว
เร็ว
คันจะแล้วไว เคลียร์พื้นที่ต้องน่ะไวก็สิได้ย่อเฮือนไวได้
โด เร็วมืออื่นนี่ค่อยตัดพื้น หมดเลย ยังข้างหนึ่ง
บัดนั้นตัดแล้วแล้วก็พวกใบมงใบไม้ที่มันก็กวดกวดแล้วก็จูด
ไปทิมเยอะไปทิมเยอะ
บ่คันบ่
ไม่หยังอะน่ะไม่ไปกอหมักเบนบ่
คันบ่อยากหุบไป
จะกินดอกเบน
มันห่วงแล้วมันเป็นแล้ว
ย่างหมักเบน
จะมาพูด
ให้ปลาไหลพาไปกินที่
ปุ้ยวะ
น้ำบ่ถึง
ถือเอาไม้น่ะไปไปแม่เอาหมักเบนน่ะ
เป็นนางเคยกิน
ต้นน่ะเบิดแล้วบ่ บุญเพ็ญ
บ่ได้เบิดจะไปเบิ่งมาแล้ว
พูนต้นน่ะ ต้นที่เคยกินนั่นมันเบิดแล้วบ่ จะไปเบิ่งแหละซะบ่ โดย ไปสิเว้าอือ โอ้ย
ไปเราไปเรากูมีอะไรใช่ไหม เดี๋ยว
เว้าหยัง
กันเจมจูมาไง
ยังไปเอาหมักเบนให้ซะบ่
มาไงตะจานะกันเจมจู บ้า
นั่นๆๆๆอย่าเฮ็ดแนวนั้น ไผสิตีแม่ เจ้าบ่แพงซะบ่แม่เจ้าน่ะ หึ
เดี๋ยวกินออกเบนสิเป็นลมแหละโอ้ยสิเป็นลมแล้วคออ่อนแล้วบัด
ไปไปลุงสิไปเอาให้ไป ไปลุงลาวสิไปเอาให้ไป
ไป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  ไปด้วยสีเป็ดไปไปแล้ว
ไปไปถือเอาไม้น่ะไปแบกเอาไม้ไปสิไปดึงให้ไป
ไปอย่าเรื่องกันก่อน
ไปเอาไม้ฮะ
ไปไปเรื่อง
เออ อย่ากินแห้งแท้ๆ ไปย่างไปต้นมันผูแบกเอา เดี๋ยวสิไปเดี๋ยวสิไปเกาะให้ไป เออไปบ้านนี่ยัง ยัง
จะกระดึงปะไว้
ไป
เอาไว้เอากันกัน
ลุกไปนำกันไปนางร้อยไป
ไป
ไปย่างจะน้อยเจ้าสิเป็นลมหน้ามืดได้หนังอยู่นี่ อืม
ลูกเจ้าก็สิเป็นลมอีกอยากกินหมากเบน
ที่นี่เนี่ยจะน้อยต่อไม้ต่อยังขึ้นนี่มันก็หกคือเก่าอะไรพี่น้องไอ้คันแบบ คันเฮาบ่ตัดบ่ดูแลมันหั่นนะเนาะ
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดก้อนทาง เฮ็ดก้อนทาง
เฮ็ดเพาะ
เฮ็ดก้อนทาง มกกินแซ่บคือหยังนี่หอม
ลุงลาวว่ามันหล่นที่เบิดแล้วมันห่วงที่เบิดแล้วมักเบนเจ้าฮะ มันมันเบิดยามมันแหละเด้
บ่พาไปบ่แล้วได้นี่ อย่า
มันแต่หึงแล้วมันเบิดยามมันเลย
ต้องไปให้เบิ่ง มีบ่มีก็สิได้ฮู้
เย็นบ่น้ำนี่นั่งลอย
เลยเขาว่าพ่อ
เบิ่งมีบ่
บ่มีนะ
มันเบิดแล้วอย่างว่ามันห่วงที่เบิดแล้ว มันเพลงเอ้ยมันห่วงที่เบิดแล้ว
แต่สิได้แล้ว
ตั้งแต่มาแก่พื้นกับพ่อเจ้าผู้เออยังมีอยู่
บ่มีบ่
มีอยู่หักหมากดิบ
มักดิบ
มีแต่หมาก สิได้กินบ่บาดนี้ร้านน้อยสิได้กินบ่จักหมาก ใส่ ไม่ใส่
สิเป็นลมแล้วโอ้
หมากดิบๆก็สิเอาซะบ่
เอาให้ลูก
เออหมากเหิมนี่บ่ หมากเหิมนี่บ่เอากิน พอบ่เป็นลม พอใจบ่ขาดเอา
จะเอาไหม ไปไปไป ผัดสีบกะแล้วบัดนี้บ่ได้กินนะแท้
เอาพอใจบ่ขาดเอา เอา เอา
ถูเอา
เอา จับดีๆมันสิเหี่ยนี่ กินมึงดูมันกินได้อยู่บ่
ไป
ของมันเบิดเลยเนาะไปเมื่อบัดนี้
เมื่อบัดนี้
ภาษาลาวเทิงพี่น้องเอ้ย
ระวังหล่นเด้อ
ลาวลุ่มคือเฮานี่ก็ มึนตึ๊บ ฟังไม่รู้เรื่อง
พระนางร้อยมาเบิ่งสิ่งที่เราสิ่งที่แบบบุกเบิกไว้ ประมาณอยากเฮ็ดหยังเนาะ อยากเฮ็ดหยังอยากปลูก
พื้นนี่ ดังไพ่ได้เลยได้นี่ซ้ำนี่ มันตายเลยเด้ เออ
คำตอบก็คือ อยากปลูกผักกับเฮ็ดนาว่าซั่น ยามนาก็จะเฮ็ดนาเพิ่นว่า
วางเหยียบน้ำเด้อ
โอ้ย
เกือบกับพอใส่นี่
ซื้อเกิบให้แล้วก็บ่ใส่วะ บ่ซื้อให้เทื่อแล้วจ้ะ
หัวเชียงไข่ก็
ปลูกไว้
มันงำ
มันบวมน้ำ
สาเหตุที่มันบ่ขึ้นก็มันงำนี่แหละ นี่มันงำมัน สลามนี่มันเลยบ่ขึ้น
มันสิแดด
บ่ถึกแดดถึกหยังเลย อากาศอบอ้าว
มีน้ำ บ่มันบวมน้ำนะ
มันนิน มันมีน้ำมันขึ้น
มันมีน้ำแล้วมันขึ้นโอ้ย น้ำละลายพวก โอเคพี่น้อง
อ้าวสบายดีนางลอย สบายดีสบายดี
สบายดี
ไปยังก็คือว่าอาโกยอย่างใดนี่
เหนื่อยดิ
เมื่อย <laughs> เมื่อยอาโกยว่าซั่น อาโกย อาโกยบ่าวลาวก็เมื่อย อาโกย